ฮัลโหล test ฮัลโหล test สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้ดิฉัน QDevilla มีเรื่องจะมาบอกอีกเช่นเคยค่ะ คือว่าตอนนี้ท่าน KDemon เกิดเหตุด่วนฉุกเฉินสุดๆทำให้ไม่สามารถกลับมาหาทุกท่านได้ เพราะว่าที่ฮาวายมีชาวทะเลลึกบุกขึ้นมาทำให้ท่านเคต้องเปิดศึกสู้กับชาวทะเลลึก และได้รับบาดแผลสาหัสมาก จึงทำให้ต้องรักษาตัวอยู่อีกยาวนาน แต่ว่าท่านเคก็ได้ฝากข้อความมาที่ดิฉันด้วย เชิญรับฟังกันได้เลยค่ะ
สวัสดีทุกคน เป็นยังไงกันบ้างล่ะ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วคงไม่มีใครคิดถึงผมกันละสิ เสียใจจัง ผมมีข่าวร้ายจะมาบอกทุกคนว่าตอนนี้ร่างกายของผมนั้นบาดเจ็บสาหัสสุดๆ ซึ่งตอนนี้กำลังพักฟื้นอยู่ คิดว่าน่าจะต้องใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะกลับไปได้ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ ผมก็ยังกลับมาหาอยู่บ่อยๆ ในระหว่างการรักษาตัว ผมสามารถใช้วิชาใหม่ได้แล้ว นั่นก็คือการยืมร่างกายของคนอื่นมาเป็นของตนเอง คิดซะว่าผู้หญิงคนนี้โดนผมสิงอยู่ก็ได้ ผมจึงขอยืมร่างของผู้หญิงคนนี้มาแทนที่ไปก่อน อาจจะรู้สึกแปลกๆไปบ้าง หวังว่าทุกคนคงจะคุ้นชินกับผมในร่างใหม่นี้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะเริ่มหันกลับมาทำคลิปบ้างแล้วล่ะ หลังจากที่เราห่างเหินกันไปเนิ่นนาน ครั้งนี้ผมมาพร้อมกับเทคนิคใหม่ๆ และจะลองเอามาใช้ในชีวิตประจำวันดูบ้าง ผมจะแบ่งเวลาทำคลิปกับไลฟ์ให้ลงตัว เพื่อที่ว่าจะได้เจอกันบ่อยๆ ไม่ห่างหายกันไปนาน รอดูติดตามผลงานใหม่ๆกันได้เลยนะครับ ผมจะพยายามทำออกมาให้อย่างดีที่สุดหลังจากที่ผมรู้สึกว่าหลังๆมันเริ่มออกทะเลไปไกลแล้ว จนตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าอยู่ที่ทะเลแล้วนะ ในช่วงที่ผมหายไปนานหลายคนต่างก็มีคำถามที่อยากจะถามผมกันมามากเลยสินะ เอาเป็นว่าผมจะตอบคำถามทุกๆท่านให้เป็นของแถมในส่วนที่ผมหายไปก็แล้วกันเนอะ ผมจะขอหยิบคำถามที่ทุกคนถามกันมาบ่อยมากที่สุดก็แล้วกัน ถือซะว่านี่คือ Q&A คุยทอล์กกันแบบสั้นๆง่ายๆได้ใจความ
Okay.
เริ่มจากข้อแรก
พี่อายุเท่าไหร่
ตามจริงแล้วอายุผมก็ไม่ได้สำคัญอะไรเลยจริงๆ ผมเองก็อยากจะตอบตรงๆไปนั่นแหละครับว่าผมอายุเท่าไหร่ ผมจำได้ว่าเคยบอกอายุลงไปในคลิปถามมาต่อไปด้วยนะ ลองไปดูกันได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้อยู่ที่ด้านล่างนี้นะครับ
พี่เป็นคนจังหวัดอะไร
ผมเป็นคนจังหวัดละติจูด 13 องศาเหนือ 45 ลิบดา แต่ว่าตอนนี้ผมอาศัยอยู่ที่กรุงเทพ หลายคนคงจะเคยเจอผมมาบ้างแล้วล่ะ เพราะว่ามีงานค่อนข้างบ่อย ทำให้ต้องเดินทางไปทั่วกรุงเทพ จริงๆก็มีเดินทางไปต่างจังหวัดค่อนข้างบ่อย ส่วนมากผมก็จะไปเดินเล่นเนียนๆตามงานอนิเมะงานเกมนั่นแหละครับ อาจจะได้เจอกันที่ร้านขนมหรือร้านคาเฟ่บ่อยๆ เพราะผมชอบกินขนมกับกาแฟมากๆเลยล่ะ
พี่เคยมีแฟนหรือเปล่าปัจจุบันมีแฟนแล้วหรือยัง
จนถึงตอนนี้เคยมีไปแค่ไม่กี่คนเอง ก็หลายคนอยู่อะ ไม่ใช่คบเยอะหรือคบซ้อนหรอกนะ แต่ว่าการคบกันในเกมหรือแอปหาคู่นี่มันนับด้วยหรือเปล่านะ นับแหละ ดังนั้นผมขอตอบแบบมั่นใจเลยครับว่าไม่มี
จริงเหรอ
ครับ ไม่มีจริงๆครับ
พี่หายไปไหนน่ะ ไม่ไลฟ์แล้วหรอ
อย่างที่กล่าวไปข้างต้นเลยครับ พอดีไป ทำธุระส่วนตัวด้วยนิดหน่อย ดังนั้นผมขอไม่บอกแล้วกันนะครับว่าไปทำอะไร แต่หายห่วงได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะกลับมาทำต่อแล้วครับ ทั้งคลิปทั้งไลฟ์และก็ short ด้วย รอดูกันได้เลยนะจ๊ะ
พี่เป็นเกย์หรือเปล่า
หน้าแบบผมนี่เหมือนเกย์ขนาดนั้นเลยเหรอครับ พูดแบบนี้หันตื่นมาดีกว่ามา
ผมอยากเห็นหน้าตาพี่จัง เปิดหน้าให้หน่อยครับ
อยากเห็นจริงๆเหรอ อยากแน่นะ ผมไม่อยากให้เห็นหน้าของผมเลยอ่ะ ถ้างั้น ผมว่าทุกคนคงจะได้คำตอบไปไม่มากก็น้อย ผมคิดว่าอะไรที่เป็นส่วนตัวมากๆ ผมจะไม่ตอบให้เยอะกันแล้วกันเนอะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวยังไงล่ะ ถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ฝันดีนะครับทุกคน
ฝันดีนะคะทุกคน